แฮปปี้เบิร์ดเดย์โอ้ยโขแก่แล้วว่ะมันข้ามวันละมันเป็นอายุสิบเก้าลรู้ใช่ไหมใช่ค่ะอะแฮปปี้เบิร์ดเดย์แล้วของขวัญเดี๋ยวค่อยมาวันพฤหัสนิวถาม่หนเห็นว่าเออนิวกับเจมีอะไรกันมาแล้วไม่คืงไปตอนนี้ก็มีเหตุผลอะไรพี่จ้ะไม่ไม่คือแล้วเรานิ้นกับอ๋ออคือมันจะมีเหตุการณ์กับไปยอนว่านี้ทยังไงอ หนูกับเจ๊ไม่เป็นอะไรคืนนึกออกปะเหมืกับเจ๊ในรูกใช่ใช่เราก็ต้องมารวมกันอยู่ดีก็ต้องแสดงละครตลอดนะกออไม่าน้องันไม่มาไม่ย้ำยคือันว่ามองแค่เห็นแค่เห็นว่าอ๋ออยู่เริ่มแบบเหมือนกับอะไรเล็กๆไง่ไม่ไม่สนใจไม่ไม่คือเราอะเราเรารู้ไงว่ามันเป็นมันเป็นการวางแผนที่เราจะวางให้นุกนิกใช่ไหมแต่นุกนิกไม่เข้าใจไงเดี๋ยวนุกนิกกับเคพี่อะเข้าใจแล้วก็แล้วก็จะมีติ๊กื่อกับคนที่เขาต้องตอบ ก็เด็มนมองดูอเคียน่อยค่ะนือคือน้องเคียร์แล้วนะจริงๆว่าพรุ่งนี้เช้าูตีนใ่ปะเข้าใจแล้วันนี้ฮี้บพรุ่งนี้กว่าชื่อเบียนชื่อเบียนปะเนี่ยชื่อเราไม่หลับกันบไม่หัเะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทะเลาะกันจริงๆเดี๋ยวจะเริ่มทะเลาะกันจริงๆนะเีรุ่ี้เวม่นยทีบแล้วนี่ม่คิดว่านี่ไม่ก็คิดว่า แค่เริ่มก่อนกินข้าวชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยก่อนลนะเปิดเพลงฟัก่อนนี่เลยแต่พอจะมีข่าวมาเราให้เป็นบัตรเดย์ใช่ไหมยังยังยังยุ่งย่ชาอาบน้ำเสร็จตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมรุ่งนี้เราทำอะไรลงเราจะแฮปปี้บัตรเดย์น้องให้จบไปเลยว่าวันนี้เราแฮปแล้วก็หลังเที่ยงคืนใช่ใช่แล้วพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนจริงป่ะจริงผมว่าจริงประมาณน่าจะประมาณเพราะเราเริ่มนริ่มดึกแต่ว่า ามเอัวแอวันี้มันเร็วไปไม่เะพนี้จะเมณ์อารมณ์เดี๋ยวเขาต้องรู้ดีว่ามันเกิดอะไรบอกว่าอารมณ์นั้นนี่แหละากลังทะเลาะกันจริงๆนะดิเพราะฉะนั้นคกวันนี้่เด้ยก็จะบาโอเคพอล้วนาะอแล้วพอแล้วเรากำลังสร้างความเครียกันเองเราแคู่พกนี้ชเดี๋ยวต้ลาด้วยนะลาขอบคุณมาก เพลงที่สองสามพอหลังเที่ยงเราก็แยกกันสองก็โอเคได้เดี๋ยวผู้ชายเราแปลว่าเราแยกไปก็ได้เนาะล้วไปคุยกันเองก็ได้เหรอวะเอ็มว่าแบ่งจัดตารางหรือไหมก็ดีก็คือก็ดีเมื่อกี้ครูสอนฝากบอกไว้ว่าอยากให้มันเป็นตารางเหมือนเดิมคราวเนี้ย

มันนะ่าไม่น้อยใจและฉันกันไม่เข้าใจ